สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะธัมมนังนิธิตัง
อามะปันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทัง
โสทะเย
สาธุปันเต พระมาจโลกาธิปรติสัมปติกัดอัญชเลียงจิวรังอายาจทาสันติสัตตะสันตาปะละทังขยติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประจา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปิอาติปติจัสสมุปปนนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา
ปัญจขันธารูป
ปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตาตกตโมรูป ขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเถกทังอภิสัญญูหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังพุทธติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง
ปัญญติโย
ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติโภคลปัญญาติกิตาวตาโภคลานังโภคลปัญญาติสมยมิโมโตอสมยมิโมโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาภโพอนุรักขณาภโพปุถุชโนโคตระภูพโยวรโตอภโยวรโตภปากมโนอภปากมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอรหะระหะตายปฏิปันโนปุคโลอุพลพันติสัจจิกาตปรมาเตนาติอามันตายโยสัจจิกาโถปรมัตโถตโตโสปุคโลอุพลพันติสัจจิกาตปรมาเตนาตินาเอวังวัตตเพอาจานาอินิขังหันติปุคโลอุปลพันติสัจจิกาตปรมาเถนะเตนะวัตเรวัตเพโยสัจจิกาโถปรมัตโถตโตโสปุคโลอุปลพันติสัจจิกาตปรมาเถนาติมิจา
เยเจจิกุสล
ธัมมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเจติกุศลธัมมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศล
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
กุศลธรรมาอกุศล
ธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมัตตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปีติสหคตาธรรมาสุขาสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปะตาภาธรรมาภาวนายปะตาภาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะตาภาธรรมาทัสเนนะปะตาภาเหตุกาธรรมาภาวนายปะตาภาเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะตาภาเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมา
เนวจยคามิโน
นาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานา
เสขาธรรมาปริตตาธรรมาม
หคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตารมนาธรรมามหคตารมนา
ธรรมา
อัปปมานา รมนาธรรมา
หิ
นาธรรมามัชฌิมา ธัมมาปณิตาธัมมามิจฉัตตนิยตาธัมมาสัมมัตตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามัคครัมมนาธัมมามัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอตีตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุบันนารมนาธัมมาอาจตาธัมมาปหิทาธัมมาอาจตปหิทาธัมมาอาจตรัมมนาธัมมาปหิทารมนาธัมมาอาจตปหิทารมนาธัมมาสนิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะปฏิฆาธัมมาอนิจจวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโขอนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโขอนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามิ นาทิเมตสังสโย
เออ หลวงพ่อกระหอนอยู่ได้เนาะ
ร่มไหลกระรอก เป่าอยู่เหี่ยว เอ้ย
อ่า อยู่คนละซอง
ปรับไม่กวง มันก็ชนเลย
ข้างหลังก่อน ครับ อะไรหลวงพ่อเลยพยายามเลย ครับ เออ ครับก็ต้องขอขอบคุณคณะครูโรงเรียนหนองโนวิทยาคารนะครับมีเป็นเจ้าภาพนะครับ
กรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
ติโย
วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวัน
ตรายโย
สุขีเตคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังโอทา
ปจาย
โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลายัญจะโขทักขินาเทนาสังฆมิสุปฏินิตาเทกรัตตังหิตายันตสา
นาโส
อุปกรรมปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาราภรัญจะภิกขุนมนุปฏินังตุมเหหิปุญญัง
ปัสุตัง
อนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
เออ พนักงานเข้ามาเก็บของขึ้นรถซอยกันเด้อหลายๆคนจักหน่อย คันหนึ่งส่งหลวงพ่อ <laughs> คันหนึ่งเก็บของ เออ มา ครับครับ เตรียมรถจงรถ
มันจะบ่ขาดบ่ลงอ่ะ
อยู่แผนกใดบักหล่ะ อยู่เดี๋ยวนี้แกอยู่แผนกแผนกอันซุ่มอันกรีดยาง บำบัด ตะเวียด
ไม่ได้ยังอะไร